เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งเนี่ยมันจะได้รสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูน่าดื่มไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้เพื่อนๆ อร่อยสุดยอด สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูปส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดที่ส่วนใหญ่แล้วสมาชิกจะมีปลูกกันไว้มากเลยนะคะป้าหมูจะใช้ลูกที่สุกแบบนี้นะ ถ้าเป็นสุกแบบนี้นะคะเวลาที่เรานำมาแปรรูปทำไวน์นะมันจะค่อนข้างได้รสชาติที่ถูกใจนะเราจะไม่ใช้ลูกเขียวนะคะเพื่อนๆเราจะใช้เฉพาะลูกที่สุกแบบนี้นะเวลาที่สุกแล้วนะคะเราจะต้องมาบ่มเขาอีกนะ เราจะบ่มจนกว่า ลูกที่เราเก็บมานะคะให้มันสุกนิ่มแบบนี้นะคะเปลือกเหลืองแล้วก็สุกนิ่มแบบนี้เลยนะสูตรในวันนี้นะคะเราจะทำ ไวน์ส้มจี๊ดนะคะ เราจะทำไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งนะคะป้าหมูใช้เป็นน้ำผึ้งตัวนี้นะสูตรในวันนี้นะคะป้าหมูจะใช้ส้มจี๊ดที่1กิโลกรัมนะเดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดส้มจี๊ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็ปอกส้มจี๊ดเรียบร้อยแล้วนะเราจะเอาแต่เนื้อแบบนี้เลยนะคะใยของส้มจี๊ดก็เอาออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ป้าหมูใช้ส้มจี๊ด1กิโลกรัมนะคะเราปอกเปลือกเอาใยออกเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือเนื้อประมาณนี้นะ พอเราปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะเอาใยออกเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็จะมาปาดเนื้อออกแบบนี้นะคะเราจะใช้มีดผ่าเนื้อออกแบบนี้เลยนะถ้ามีเม็ดเราก็เอาเม็ดออกด้วยนะคะถ้าไม่มีเม็ดก็ปาดไปทั้งแบบนี้เลยนะ ปาดออกมาแบบนี้นะคะเราจะได้ความเข้มข้นของตัวน้ำส้มของส้มจี๊ดได้มากด้วยนะคะเวลาที่เรานำไปต้มนะเห็นไหมคะมันจะได้ความฉ่ำของส้มจี๊ดแบบนี้เลยนะ ต้องปาดออกมาทุกลูกเลยนะคะ ปาดแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ป้าหมูก็ปาดเนื้อส้มจี๊ดครบทุกลูกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนนะในขั้นตอนนี้นะคะเราจะใช้น้ำ1ลิตรนะคะเทลงหม้อต้มไปได้เลยค่ะ พอเราเทน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะเปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะป้าหมูจะใช้น้ำตาลทราย1กิโลกรัมนะคะเทลงไปเลยค่ะ ป้าหมูใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะพอเราเทน้ำตาลทรายลงไปให้เพื่อนๆคนเลยนะคะไม่งั้นน้ำตาลทรายมันจะติดก้นหม้อแล้วมันจะเหม็นไหม้นะ คนให้น้ำตาลทรายละลายได้เลยค่ะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะป้าหมูก็เทส้มจี๊ดที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ลงไปคนแบบนี้เลยนะเราจะคนต่อจนกว่าจะเห็นน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำที่เราต้มส้มจี๊ดมันจะเริ่มใสขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้น้ำต้มส้มจี๊ดเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ เดี๋ยวมาดูในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนน้ำต้มส้มจี๊ดนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ ป้าหมูจะเติมน้ำผึ้งที่500กรัมนะคะ น้ำผึ้ง1ขวดมันจะ 1,000 กรัม เพราะฉะนั้นป้าหมูจะเติมที่ครึ่งขวดนะคะ ก็คือ500กรัมนะ เราเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใครที่ไม่ถนัดเทเหมือนป้าหมูก็ให้ ใช้เครื่องชั่งนะคะ เทลงไปในถ้วยแล้วก็ชั่งได้นะ เราใช้500กรัมก็คือครึ่งกิโล น้ำผึ้งทำเบเกอรี่ที่ขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ น้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งเดือน 5 สามารถใช้ได้ทุกตัวนะ พอเราเทน้ำผึ้งลงไปนะคะ เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ เราใช้เป็นน้ำดื่ม5ลิตรค่ะ เทลงไปในขั้นตอนนี้เลย พอเราเทน้ำส่วนที่เหลือลงไปให้เพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมเข้ากันแล้ว เราจะแบ่งน้ำมา test ยีสต์นะคะ แบ่งใส่ชามไว้แบบนี้เลย เราจะใช้น้ำที่ผสมทำไวน์ในการ test ยีสต์นะคะ เราจะไม่ใช้น้ำเปล่ามา test ยีสต์นะ ป้าหมูจะใช้เป็นยีสต์ทำไวน์นะคะที่1ช้อนชา เราเทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้เลย เทยีสต์ลงไปแล้วเพื่อนๆคนส่วนผสมให้เข้ากันนะ นี่นะคะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะ ระหว่างที่เราพักให้ยีสต์ทำงานเนี่ย เราเทน้ำลงถังหมักได้เลย ตอนนี้เราก็เทน้ำลงถังหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกรณีที่ใครใช้ถังหูหิ้วแบบป้าหมูนะ ถังหูหิ้วก็คือถังที่เขาใส่น้ำดื่ม 5 ลิตร 6 ลิตรในห้างนะคะ เวลาที่เราทำไวน์สูตรของป้าหมูเนี่ย มันจะเทไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราแบ่งใส่ขวดน้ำแบบนี้ได้นะ เราแบ่งใส่ขวดน้ำแบบนี้ได้เนี่ย แต่ว่าเราต้องทำตามขั้นตอนป้าหมูนะ เราจะไม่ได้ปิดฝาสนิทนะคะ ในขั้นตอนการหมักเนี่ย เราไม่ได้ให้ปิดฝาสนิทนะ ทำไมป้าหมูถึงให้แบ่งจากถังมาใส่ขวดด้วย เพราะว่าถ้าเทเต็มขวดนะคะ มันจะไม่เหลือพื้นที่ให้ยีสต์ทำงาน เวลาที่ยีสต์ทำงานนะคะ มันจะขึ้นฟองฟอด ฟองมันจะดันยีสต์ล้นถังนะคะ นี่นะคะ เวลาเทให้เหลือพื้นที่ไว้ให้ยีสต์ทำงานแบบนี้ด้วย เห็นไหมคะ ในขวดเนี่ยเราก็ต้องเหลือพื้นที่ให้เขาแบบนี้ด้วย แต่ถ้าใครที่ใช้ถังหมัก 8 ลิตรถึง 10 ลิตรนะคะ ก็สามารถที่จะเทหมักในถังเดียวไปได้เลยนะ อันนี้ในกรณีที่ใครไม่มีถังใหญ่นะคะป้าหมูก็สอนวิธีการแบ่งขวดเทแบบนี้นะ ตอนนี้ยีสต์ของเราก็ขึ้นฟองฟอดแบบนี้เลย ถ้ายีสต์ขึ้นฟูดีแบบนี้ก็หมายความว่ายีสต์คุณภาพดีนะ ถ้ายีสต์หมดอายุดูง่ายมากนะคะ น้ำที่เรา test ยีสต์เนี่ยมันจะใส ส่วนผงยีสต์มันจะตกลงไปก้นถ้วยนะ แบบนั้นเรียกว่ายีสต์ตายนะคะ ต้องซื้อยีสต์ใหม่มาใช้งานนะ ถ้าขึ้นฟองฟอดแบบนี้นะ เราจะเทลงถังเลยค่ะ ในกรณีที่เราแบ่งหมักนะป้าหมูจะใช้น้ำที่เรา test ยีสต์นะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้มันเข้ากันนะ มันขึ้นฟูแล้วแต่เราก็ต้องคนด้วย เราจะแบ่งใส่ขวดนะคะ ประมาณ2ช้อน3ช้อนได้นะเพื่อนๆนะ ช้อนกินข้าวหรือช้อนกาแฟก็ได้ใส่ลงไปเลย 2-3 ช้อนได้เลยนะ ส่วนยีสต์ที่เหลือเนี่ยป้าหมูจะเทลงถังทั้งหมดเลย พอเราเทยีสต์เสร็จให้เพื่อนๆปิดฝาให้สนิทก่อนนะ ทั้งขวดแล้วก็ถังนะคะ เราจะทำการเขย่าค่ะ ถังเราก็เขย่าด้วยนะ การเขย่าถังเขย่าขวดเนี่ยมันช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในถัง แล้วก็ทำให้ยีสต์มันแตกตัวนะคะ ยีสต์ก็ทำงานได้ไวขึ้น พอเราเขย่าถังเสร็จให้เพื่อนๆคลายฝาเกลียวออก นี่นะ ให้คลายออกให้เขาขยับได้นะ แต่ไม่ให้หลุดออกจากขวดนะ ถังก็เหมือนกันนะคะ เราจะคลายฝาถังออกด้วย นี่นะ ขยับออก คลายออกครึ่งเกลียว ให้เขาขยับได้แบบนี้ แต่ไม่หลุดออกจากถังนะ พอเราคลายฝาถังเสร็จนะคะ เราจะเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ นี่นะคะป้าหมูเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยว่าเราทำไวน์อะไร ไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งหมักวันที่ 15 เดือน 12 ปี 67 เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้อง 2 สัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวครบ 2 สัปดาห์มาดูกันว่าไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งของเราเนี่ยจะได้รสชาติที่อร่อยถูกใจขนาดไหน แอลกอฮอล์จะเพิ่มมากแค่ไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งนะคะป้าหมูหมักยาวนานถึง 20 วันค่ะเพื่อนๆ เราหมัก 20 วันเพื่อนๆดู เราได้น้ำไวน์ที่ใส่กิ๊กแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องน็อกยีสต์นะ เพราะว่าการน็อกยีสต์นะคะ มันเป็นการพาสเจอไรส์ไวน์นั่นเองนะ เวลาที่เราเก็บไวน์ในระยะยาวนะคะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหานะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไว้ดื่มกินเองนะ หรือว่าจะไปฝากญาติพี่น้อง เราก็จะมีความมั่นใจได้ว่าไวน์ของเราปลอดภัยนะคะ ปราศจากเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆนะ การน็อกยีสต์ 40 องศามันไม่ทำให้ไวน์เสียหายนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะ ไม่ดราม่านะคะ ใครที่ทำสูตรไหนแล้วชอบถูกใจก็ตามสบายเลยนะคะ ต่างจิตต่างใจนะ แต่ว่าสูตรของป้าหมูที่พาเพื่อนสมาชิกทำนะคะ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะ แอลกอฮอล์ของเราก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์ได้เลยค่ะ ป้าหมูน็อกยีสต์นะคะป้าหมูใช้เป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ยี่ห้ออิมาเฟกนะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใช้งานค่อนข้างสะดวกสบายนะคะหมูใช้เป็นกระมังสแตนเลสแบบนี้นะคะ เวลาที่เรามาน็อกยีสต์มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยนะ เดี๋ยวป้าหมูจะแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าตัวกระมังสแตนเลสนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะแปะ ลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้เลยนะ เราจะกรองกากผ่านกระชอนได้เลยนะคะ เราใช้กระชอนแบบนี้นะคะ กรองกากง่ายมากสะดวกสบายค่ะ ล้างทำความสะอาดง่ายด้วยนะ เรากรองกากเรียบร้อยแล้วนะคะ กากแบบนี้เราไม่ใช้นะทิ้งได้เลยค่ะ ใครที่หมักไวน์สูตรเดียวกับป้าหมูนะป้าหมูหมักยาวนานถึง 20 วันนะคะ ยีสต์เขากินน้ำตาลหมด เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นความหวานจะไม่เหลือนะคะ พอความหวานไม่เหลือเนี่ยมันจะมีติดขมติดฝาดเล็กๆ แต่ถ้าใครชื่นชอบความขมความฝาดของไวน์นะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลทรายในขั้นตอนนี้แล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้ความหวานเล็กๆนะ ป้าหมูก็แนะนำให้เติมน้ำตาลทรายในขั้นตอนนี้ได้นะคะ ถ้าใครชิมไวน์แล้วมีความขมน้อยเฝื่อนน้อยเนี่ยก็ให้เติมน้ำตาลทรายขาวที่ 30 กรัม ถ้าใครชิมไวน์แล้วนะคะ มีความขมมากเฝื่อนมากป้าหมูให้เติมน้ำตาลทรายที่ 50 กรัมนะ เราเติมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เปิดเตาค่ะ เราเติมน้ำตาลทรายลงไปให้เพื่อนๆรีบคนเลยค่ะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อจะเหม็นไหม้นะ การทำไวน์เครื่องวัดอุณหภูมิมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ใครที่ยังไม่มีใช้นะ สามารถสั่งซื้อที่ป้าหมูได้เลย ป้าหมูมีจำหน่ายตัวเดียวกับที่ใช้สอนนะคะ เราได้เครื่องไปให้ใส่ถ่าน2ก้อนนะ เปิดเครื่องเลยค่ะ บางรุ่นเปิดที่ตัว M บางรุ่นเปิดที่สัญลักษณ์อุณหภูมิ เราเปิดให้เครื่องมันทำงานขึ้นมาก่อนเลย เราจะใช้โหมด body แบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเครื่องวัดอุณหภูมิของเราทำงานไหมให้ยิงใส่มือตัวเอง พอเรายิงใส่มือตัวเองนะคะ อุณหภูมิร่างกายจะขึ้นแบบนี้หมายความว่าเครื่องวัดอุณหภูมิใช้งานได้ค่ะ การใช้งานเครื่องวัดอุณหภูมิกับไวน์เราจะต้องคนน้ำไวน์ไปด้วย เครื่องวัดอุณหภูมิของเรามันเป็นระบบอินฟราเรดนะคะ จับด้วยความร้อนนะ เราคนน้ำไวน์แบบนี้นะ ไอร้อนมันจะระเหยขึ้นมานะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิของเราจะได้ทำงานได้อย่างแม่นยำนะ เราวัดอุณหภูมิที่ 40 องศาใช้เวลาไม่นานนะคะ ห้ามทิ้งเตาไปไหนนะเพื่อนๆ เฝ้าเตาไว้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้ป้าหมูวัดอุณหภูมิได้ที่ 40.1 องศาเราจะปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนเท่านั้นนะ ถึงจะเทลงถังสำหรับบ่มได้นะคะ ห้ามเทไวน์ในขณะที่ไวน์ยังมีอุณหภูมิสูงอยู่นะ มันจะทำให้เกิดไอน้ำค่ะ และก่อตัวเป็นฝ้าขาว เวลาที่เราบ่มไปนะ ไวน์ของเราจะมีกลิ่นเหม็นเน่าค่ะ เดี๋ยวป้าหมูจะพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้เราก็พักจนไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลยค่ะ ตอนนี้ป้าหมูก็เทไวน์ลงถังบ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไวน์ส้มจี๊ดหมักส้มยูสุนะ มีความเป็น sparkling wine สูงค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันเกิดความซ่า มันเกิดแบบฟองซ่าแบบนี้เลยนะ เหมือนเบียร์เลยเห็นไหมคะ ส้มจี๊ดนะคะ จัดอยู่ในประเภทที่มียีสต์ตามธรรมชาติสูงนะ เวลาที่เรานำมาหมักไวน์นะคะ เขาจะเกิดการเป็น sparkling wine ได้ง่ายนะ ป้าหมูก็จะมาน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะคะ โดยการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ หรือว่าชื่อย่อคือ KMS ปกติแล้วป้าหมูก็ให้เติมในขั้นตอนการน็อกยีสต์เสร็จแล้วนะคะ ตัวเนี้ย ใครที่ทำไวน์สูตรเดียวกับป้าหมูนะ 5-6 ลิตรนะ ป้าหมูจะให้เติมโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์ที่ 2 ช้อนน้ำเงินแบบนี้นะ เราเติมลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ตักแล้วก็ เติมลงไปได้เลย เราตัก 2 ช้อนนะคะ 1 2 การเกิด sparkling wine ในขั้นตอนการน็อกยีสต์นะคะป้าหมูก็จะให้เติมโพแทสเซียมซอร์เบตลงไปเลยนะ โพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนปล้องอ้อยแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นสารฆ่ายีสต์นะคะ ถ้าใครชอบดื่มไวน์แบบ sparkling wine เนี่ย เพื่อนๆสามารถเทใส่ขวดน้ำอัดลมนะ และแช่ตู้เย็นเอาไว้ดื่มได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไวน์ซ่าแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเราจะเก็บไวน์ในระยะยาวนะคะป้าหมูจะต้องให้เติม 2 ตัวก็คือโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์และโพแทสเซียมซอร์เบตนะ ตัวนี้เป็นสารฆ่ายีสต์เราจะใส่เพิ่มในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์นะ ใครทำตามสูตรป้าหมูนะคะ 5-6 ลิตรป้าหมูจะให้เติมซอร์เบตที่ครึ่งช้อนชานะคะ หรือว่า 1 ช้อนโยเกิร์ตแบบนี้นะ เราเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตักแล้วเทลงไปในถังเลย ตัวนี้มันจะเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์นะ ถ้าเราไม่เติมตัวซอร์เบตลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ มันจะทำให้ถังบวมนะ ไม่ว่าจะเป็นในขวดหรือว่าในถังก็เติมเข้าไปเลยค่ะ ในถังเนี่ยป้าหมูเติมไปที่ครึ่งช้อนชานะคะ ส่วนในขวดเนี่ยป้าหมูก็เติมไปประมาณ 2 ช้อนน้ำเงินนะ พอเราเติมสาร 2 ตัวเข้าไปแล้วป้าหมูก็จะปิดฝาให้สนิทเลย ตอนนี้เป็นขั้นตอนการบ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราบ่มผ่านไป 2 คืนเนี่ย ให้เพื่อนๆมาตรวจถังนะ ถ้ากดบุ๋มๆลงแบบนี้ก็บ่มต่อในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ แต่ถ้าถังบวมถังตึงนะ เราแค่คลายฝาถังออกครึ่งเกลียวเหมือนตอนที่เราหมักนะคะ เราก็แค่คลายฝาให้เขาขยับได้แบบนี้เห็นไหมคะ เราก็บ่มต่อในอุณหภูมิห้องเลยค่ะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณ 7-10 วันนะ เดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตค่ะว่าไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งของเราเนี่ยจะได้รสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งนะคะป้าหมูบ่มในอุณหภูมิห้องได้ 10 วันแล้วค่ะ เราบ่ม 10 วันนะคะ ไวน์ที่ได้ก็จะมีความใสในระดับหนึ่งเลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าในถังกับในขวดจะมีความใสที่แตกต่างกัน ในขวดนี้นะคะป้าหมูเติมโพแทสเซียมซอเบตนะคะ ก็คือสารโพแทสเซียมซอเบตจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยแบบนี้นะ เราเติมลงไปนะคะ เพื่อช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์หรือว่าสารฆ่ายีสต์นั่นเองนะ เราเติมลงไปนะคะ มันช่วยทำให้น้ำไวน์ที่ได้เห็นไหมคะ มันมีความใสไวขึ้นนะ มันเข้าไปฆ่ายีสต์นะเพื่อนๆยีสต์มันก็หยุดการทำงานนะ ถ้าเราไม่เติมตัวซอเบตนะคะ ยีสต์มันตื่นกลับมาทำงานเนี่ย มันจะทำให้เกิดความเป็น sparkling wine การเกิด sparkling wine ถามว่ากินได้ไหมกินได้ค่ะ ไวน์ไม่เสียนะ แต่ว่า ถ้าเราเก็บไวน์ในระยะยาวนะ น้ำไวน์มันจะขุ่นค่ะ รสชาติมันจะเสียนะ เพราะว่ายีสต์มันจะเกิดการทำงานไปเรื่อยๆ พอยีสต์มันเกิดการทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีความซ่า มันจะเกิดการสร้างแก๊สขึ้นในขวดนะคะ เราเติมซอเบตลงไปนะคะ ข้อดีของเขาก็คือ พอเราบ่มไวน์ในระยะยาวๆนะ ยิ่งบ่มนานๆ ไวน์มันจะเกิดความใสขึ้นนะ มันจะใสกิ๊กเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ มันจะเกิดความใสแบบนี้เลยนะ เดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาสอนวิธีการเก็บไวน์ลงขวดนะคะ โดยการเติมสารโพแทสเซียมซอเบตแบบนี้ ถ้าเป็นขวด 300ถึง500 ml ป้าหมูก็จะใช้ซอเบตที่ 1 ช้อนนะ ถ้าเป็นขวดใหญ่ 500ถึง1,000 ml ป้าหมูจะใช้ซอเบตที่ 2 ช้อน นี่ค่ะ ตักอย่างนี้เลย 1 ช้อนแล้วเทลงไปในขวดได้เลย พอเราเติมซอเบตลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเทไวน์ลงขวดนะ วิธีการยกถังไวน์ก็คือยกแบบเกร็งข้อมือนะ ยกและเทเลยค่ะ การยกถังไวน์แบบเกร็งข้อมือเนี่ยมันช่วยทำให้ตะกอนที่อยู่ก้นถังนะคะ ไม่ขึ้นมาด้วย ถ้าเพื่อนๆยกแบบพรวดพราดเทเลยเนี่ย ตะกอนมันจะขุ่นขึ้นมาเลยค่ะ เราจะต้องยกแบบเกร็งข้อมือและเทไวน์ลงขวดนะ พอเราเทไวน์ลงขวดเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น้ำที่ได้มันก็จะใสกิ๊กเลย เราเทไวน์เสร็จเรียบร้อย เราก็จะปิดฝาขวดให้สนิทเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำไวน์ใสๆแบบนี้นะคะ พอเราปิดฝาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเขียนสติกเกอร์มาติดเอาไว้ด้วยว่าเราทำไวน์อะไรผลิตวันที่เท่าไหร่ L เท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆเขียนเป็นประวัติมาติดเอาไว้เลยนะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ ก็ ไปช่วยอุดหนุนสินค้าของป้าหมูด้วยนะคะ ใต้คลิปนะป้าหมูก็จะมีสินค้าหลากหลายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซรัปรสชาติต่างๆนะคะ ไซรัปรสชาติต่างๆเนี่ยป้าหมูก็มีหลากหลายรสชาติมากเลยนะคะ ที่ป้าหมูสอนทำคลิปเอามาผสมในการทำไวน์เนี่ยป้าหมูก็มีจำหน่ายหลากหลายรสชาติมากๆนะคะ เห็นไหมคะ มีแทบจะทุกรสชาติเลยนะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็หลากหลายชนิดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกรวดแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวนะ หรือว่าน้ำตาลคาราเมลนะคะป้าหมูก็มีจำหน่ายนะคะ ตัวผงปรุงรสที่ป้าหมูนำมาใช้ผสมในการทำไวน์แต่ละชนิดนะ ก็มีจำหน่ายนะคะป้าหมูจะแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมค่ะว่าไวน์ส้มจี๊ดหมักน้ำผึ้งเนี่ยมันจะได้รสชาติที่ถูกใจเรามากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆดูน่าดื่มไหมคะ กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ โอ้เพื่อนๆ อร่อยสุดยอดร้อนคอนะ เพื่อนๆดูนะแอลไม่น้อยนะ กลิ่นหอมกลิ่นหอมส้มจี๊ดนะมันเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์อยู่แล้วป้าหมูใช้น้ำผึ้งมาผสมผสานในการทำไวน์นะ มันช่วยชูวัตถุดิบของเราให้ได้รสชาติที่ดีขึ้นนะ มันได้ความกลมกล่อมได้ความหอมอบอวลนะ มีความลงตัวมากๆไวน์ทุกสูตรที่ป้าหมูทำในช่องป้าหมูพาทำนะคะ เป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาแต่เพียงผู้เดียววิธีการสอนไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆก็เป็นวิธีการสอนที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ไม่ดราม่านะอาจจะไม่ตรงใจใครนะคะแต่ถ้าใครทำแล้วประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะว่าสูตรนั้นทำแล้วดีไหมหรือว่าไม่ถูกใจหรือว่าชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับป้าหมูได้นะคะ หรือว่าใครมีคำถามมีข้อสงสัยประการใดอยากจะถามป้าหมูนะ ก็เข้าไปถามในคอมเมนต์ได้เลยนะใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งต่อไปนะป้าหมูก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะไม่ว่าอยู่ต่างแดนหรือว่าอยู่ในประเทศนะดูแลสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะคะป้าหมูก็ต้องขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมคลิปการสอนทำไวน์หรือว่าสอนทำคอมบูชาของป้าหมูนะคะ ผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ